เย้ ในที่สุดพวกเราก็ได้มาเที่ยวพูลวิลล่าแล้ว
ตบมือตบมือ
เฮ้ยดูสิสระว่ายน้ำกว้างมากเลยทุกคน
ใช่
ใช่
เฮ้ยเฮ้ย
เด็ก
เด็กที่ไหนเนี่ย
บ๊ายบาย
เฮ้ย บ๊ายบาย
อุ้ยทุกคนจะว่าไปถ้ามีสระว่ายน้ำใหญ่ขนาดเนี้ยเราต้องเล่นให้คุ้ม
ยังไงอ่ะ
อยู่ที่นี่ในสระน้ำ24 ชั่วโมงเลย
โอเค
มาจากไหนเนี่ย
เฮ้ยเกือบไป
เย้ยแกใจเย็นๆนะน้องเกือบตกเลยอ่ะยายใหม่ด้วยมายายใหม่ด้วยใช่ไหม
ใช่เพราะหนูเป็นคนที่ชอบเล่นน้ำ
โอเคไปพวกเราเตรียมพร้อมมางั้นพวกเราก่อนที่จะลงสระเนี่ยเราไปเปลี่ยนชุดว่ายน้ำกันก่อนไหม
ไปครับ
โอเคไปเลยไปยายใหม่ไปเปลี่ยนชุดกัน นี่พวกเราเปลี่ยนเป็นชุดว่ายน้ำเรียบร้อยแล้ว
ใช่
ตื่นเต้นอ่ะโอเคเราไปโดดฝั่งนู้นดีกว่าเนาะ
โอเค ขอตีลังกาเลย
โอเค ขอตีลังกาเหมือนกัน
เขาตีลังกาเหมือนกัน
โอเคมานับ1 ถึง 3แล้วโดดลงไปเลยนะ
ได้
1 2 3
ไม่กล้า
โอ้ย
ทุกคน
อะไร
ไปก็คือสายเด็กกัน
ครับ
ตรงนู้น
โอเคไป
ไปทุกคนอย่าน้ำสลับกันไปน้ำหนักไปน้ำหนักเริ่มไปทุกคนอยากเร็วน้ำไหม
อยาก
รู้ไหมทำไม เพราะว่าพวกเรามีไอ้ลูกบอลนั้นไง
ลูกบอลยักษ์เหรอ
เออจริงด้วยอ่ะ
มันเดินบนน้ำได้ลอยน้ำได้ งั้นเราไปอยู่ในลูกบอลใส่กันเลย
โอเค
ไปเลย ระวังนะระวังนะ
เร็วๆเข้ามาเลย ลูกบอลของเราอันใหญ่พ่อคะไม่ใช่ไปซิปหน่อยพวกเราจะเข้าไปในบอลค่ะ
ใช่ครับ
เร็ว
โอเคได้เลย
เย้
มีปัญหาอะไรกับทรงผมพ่อแล้วเหรอ
นี่เดี๋ยวพูดเราเองนะ
ใช่ของแม่
หันนู้นไปทางนู้นเหรอ
เพราะว่าแต่ตรงนี้เราหล่อมากใช่ของแม่
เอาล่ะลูกนี้เป็นลูกใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยเป็นมาก่อนเลย ทุกคน ต่อไปจะช่วย สาม เดินไปเดินไปช้าๆสามัคคีคือพลัง3 2 1เดินไป เดินไป เดินไป
แล้วเดี๋ยวเราวิ่งมาเลยบอกว่า
โอเค
Let's go.
เอานะ ควงสว่าน เอาหมุนกลับไปหมุนกลับ โอเคโอเคพ่อไม่แกล้งแล้ว ออกมาแล้วกัน เดี๋ยว กำลังหาวิธีต้องลากไปให้ฝั่งก่อน ไป เรือลากจูง ทุกคน พอเปิดพุ่งกระโจนลงไปเลยนะ3 2 1 อ้าว
เป็นนะ
โอ้โห น้อง โอ้ยยังไม่มี อะไรวะ ไป
ไม่ได้
หิวเหรอทุกคน วันนี้มีชาบู นู่น
เฮ้ย
มีชาบูเหรอใช่
งั้นเราเอาชาบูเนี่ยไปลงมากินในน้ำเลยไหม
เอาเลย
โอเคทุกคนไปเลย
ไปทุกคน
ไปไปที่ไปที่ไป หิว นี่ มา เราพร้อมไหม1 2 3ไป
พร้อมอะไรพร้อมอะไรกัน
ชาบูเลยครับ
ใช่
ชาบู
ก็จะเอาชาบูไปกินในน้ำไงคะ
ชาบูไปกินในน้ำ
ใช่
แล้วจะเอาไฟฟ้าจากไหน แล้วไฟฟ้ากับน้ำอ่ะมันไม่ เข้าใจไหม
ขอช้อนเดียวครับ
เออ
เฮ้ยลืมไปเลยอ่ะลืมคิดเรื่องนี้เลยอ่ะ
งั้นพวกเรากลับไปกินข้างในแล้วกัน
จริงเลยอ่ะ
กินข้างในก็ได้
อ้าว
ไม่สนุกเลยค่ะ
อดกินเลยอ่ะ
โอ้ยแกไม่เป็นไรหรอกชาบูมันกินตอนไหนก็ได้
ใช่ครับ
ในพวกเรากินไม่ได้แล้วพวกเราก็มาเล่นเกมกันดีไหม
ได้ครับ
เกมแข่งพายเรือ
ได้
เนี่ยเห็นไหมมันก็จะมีห่วงยางแพยางอ่ะ
เฮ้ย
นั่นแหละพวกเราก็จะใช้แพยางนั่นอ่ะพายไปถึงเกาะก็ชนะ
โอเค
เฮ้ยน่าสนุกอ่ะ
เอาไป
งั้นฉันขอเอาปลาวาฬนะ
เฮ้ยไม่แกฉันจองไว้ก่อน
โอ้ยอะไรอะฉันไม่อยากได้
แกโอเคได้ทุกคนต้องรีบวิ่งแล้ว
ไม่เอา
เฮ้ยไม่เอา ระวังนะระวังเลยนะทุกคน
เอานี้
เราไปเอาอะไรดีอะเราเอาเต่าก็ได้มาเอาเต่าก็ได้ โอ้ย
เฮ้ย
อยากได้เต่าเลยอ่ะ
ไม่สนใจยาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ระวังนะระวังลื่นนะตามพร้อม
3 2 1 เริ่ม
โอ้ยก็ได้
เลย
มา
เย้ กลับมา
คนที่สองคนที่สอง
ทำได้นะทำได้นะ
ว้ายอย่าดึงไว้บัวคนสุดท้ายบัวแพ้
ฉันยังไม่ยอมแพ้หรอกนะแข่งอีกรอบนึง
โอเคได้มา บัวนะ
3 2 1เริ่ม
ว้ายเต่าไปเต่าเต่าเต่า ว้าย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 ไม่ยอมไม่ตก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 ว้ายว้ายเน่ไปสักทีไหน โอเค ที่สองที่สอง
เย้เอาที่สาม
มันกลับที่อ่ะมันอยู่กับที่อ่ะ รอด้วย
เฮ้ยไม่ตก
อะไรเนี่ยสุดท้ายก็แพ้อยู่ดี
นี่เต่าอย่าชนะใจเต่าไปนะ
เอ้ยจริงจริง
ใช่
แต่จะล่าใจ
เนี่ยคิดว่าเราจะชนะที่ไหนได้ กับแพ้ซะงั้น
อันนี้มันทรงตัวยากมากเลยอ่ะจะต้องตลอดเวลา
เฮ้ยทุกคนอย่างนี้เรามาเล่นเกมไหมโดยการที่เราจะต้องอยู่บนเต่า ให้คนอื่นอ่ะทำให้เป็นอุปสรรคเพื่อที่ให้เราล้ม
โอเคน่าสนุกไหมน่าสนุกไป
โอเคใครจะเป็นคนเริ่มก่อน
ขึ้นก่อนขึ้นอยู่บนนี้แล้ว
โอเคได้
เฮ้ยตื่นเต้นอ่ะเราต้องนอนแบบนี้ว้ายนี่ก็จะตกแล้วอ่ะ นะนะ
เดี๋ยว
ไม่ยอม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 
คนที่สอง
ไม่ถึง20 วิด้วยซ้ำ
โอเคได้ไหนคนต่อไปเจอกันมา
โอเค ขึ้นได้นะ
โอเค พร้อมยัง ทีเดียวเลยนะ1 วิเลย โอเคนับนะ1 2 3 บอกแล้วหนึ่งวิเลย
โอเคพี่นายเองนะ
โอเคพี่หน้าคือไม่ถึงเสี้ยววิก็หลุดแล้วเชื่อเหอะ
ขอขึ้นก่อนจับให้หน่อย
อ่ะจับให้มา อุ้ยไม่น่าใจจริงนะ
พี่น่าไหวไหม
โอเคมาพี่หน้าพร้อมนะ
พร้อม
นับหนึ่งสองสามนะหนึ่งสอง
หนึ่งสองสาม
โอ้โหบัว
พี่บัว
แท็กด้าน
มันถึงสามเลย
สงสารด้านอ่ะ
หนึ่งสองสามมันก็
ตัวเองนะ
แป๊บนึงนะขอขึ้นก่อน
เอาเดี๋ยวดันให้เดี๋ยวดันให้ บัวเหมือนลูกหมาตกน้ำเลยว่ะ
ไม่ได้อยากไป
โอ้ย โอ้ยโอเคนะ
แป๊บนึงนะ
เอา โอเคพร้อมนะพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
หนึ่งสอง โอเคสรุปใครชนะ
ยังไม่ทันได้หายใจเลย
ไม่มีใครชนะ
ใครชนะใครไม่ใช่ใครหมายถึงใครอยู่นานที่สุด
ไม่มีใคร พี่รุธ
ไม่รู้ คนที่อยู่นั้นคือรุ้
ตัวหนักไง
ใช่
อะไรหนักไม่หนักไม่เกี่ยว
ไม่เอาไม่ยอม
มันขึ้นอยู่การทรงตัวมากกว่า
ไม่ยอมเอางี้ เอาปลาอีกไหม
ปลาวาฬเหรอ
ปลาวาฬ
โอเคได้มาทุกคนไปปลาวาฬมา
มัน ไม่ใช่ปลาวาฬไม่ใช่หรอ
แต่มันเป็นปลาวาฬ
วาน ไม่ใช่
ปลาวาฬที่ข้างๆเห็นด้านบนไหม
เออใช่ใช่
เก่งง่ายอันนี้ง่ายอันนี้น่าจะนาน
โอเคมาหนึ่งสองสาม
หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สองสาม
เขาแล้วอ่ะ
ว้าว
โอ้ยสอง
ใครผลัก
คนนี้จะทำอะไร
ฉันเอง
โอเคไม่เป็นไรถึงว่าก็นานอยู่
โอเค
ไอ้ข้อที่สอง
ตาตั้น
โอเคโอเค
โอเค
มาโอเคพร้อมนะทุกคนหนึ่ง
แรงๆกันนะ
สอง
สอง
สาม
สาม
เย้
เย้
แต่ว่ารุ่นนานกว่านะ
โอ้ใครพี่อ่ะเมื่อกี้ใครพี่อ่ะ
พี่การ
พี่นาพี่คุณไม่เกี่ยว
เจอกันพี่นะ
อันนั้นหนึ่งสองสาม
ล้มเลยอ่ะ
ชนะไม่ใช่ยังไม่ชนะเดี๋ยว
ผลักทำไมผลักทำไม
เอ้าพี่ได้ยังผ่านได้เลย
เขาให้เรา
พี่หน้าตกแล้วผลักในน้ำนี่ยี่โกงมากเลย
โอ้ขอโทษขอโทษ
จะเอาให้ตายเลยอ่ะ
มาตาบวมสุดท้ายมาเร็ว พร้อมนะพี่หน้า
พร้อม
หนึ่งสองสาม เอาอะไรอ่ะเอาเริ่มเลยเหรอ
ผมยังนั่งเลย
เอาเริ่มเหรอโอเค
เริ่มเลยเหรอ เริ่มเลยเหรอ
อะไรอ่ะ
ไม่ไหวจังอะ
โอเค
ไม่ไหวจังอะยังไม่ทันทำอะไรเลย
ใครอยู่นานที่สุด
ก็คือรุนอยู่นานสุด
เหมือนเดิม ตัวเต็งไงตัวเต็ง
หนังไงหนังไง
หนักไงใช่
อะไรไม่เกี่ยวเหมือนเดิมเลยอยู่กันตรงตัว
เกี่ยว
ฉันจะตัวโบสุดเลย
ทั้งนั้น
แกตอนนี้เราว่ามันก็ดึกแล้วนะ
ใช่ครับ
นอนกันดีไหม
โอเคเดี๋ยวไปเอาสระใหญ่มานอนเลยเนาะ
ใช่ครับ
ไป
ได้
ไป
โอ้ย
โอเคมาทุกคนเอาขึ้นทีละคนนะขึ้นทีละคนนะอ่ะพี่บอกได้นะ
ใช่ด้วย
เอาใช่ไหม
เอาเร็ว
มาเร็วมาเร็ว
เร็วค่ะ
โอเค อุ้ยในน้ำสวยมาก
ใช่
สวยมากเลยอ่ะ
มา
อะไรนะ มาช่วยพายหน่อย
โอเค
เอ้ยโอเคได้แล้ว
มานอนกัน โอเคนอนเลยนะ
กูนายทุกคนฝันดี
โอเค
มาก่อนนะ
ทุกคนเช้าแล้วตื่นแล้ว ตื่นแล้วแล้ว
เฮ้ย กี่โมง6 โมงใช่ไหมน่ะ
นอนแล้วเหรอ
โอ้6 โมงแล้วน่ะ
น้อง
6 โมงแล้ว
นี่เราใส่ที่อีกเหรอ
ไปล้างหน้ากันเฮ้ยทุกคนตื่นมาแล้วล้างหน้าก่อนสิ
ได้ ล้างให้ ทุกคนคะเราก็อยู่ในสระว่ายน้ำครบ 24 ชั่วโมงแล้วนะคะ แล้วก็ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ไว้ด้วยกดติดตามช่องทางใน Facebook ทาง TikTok ทางเนี้ยค่ะทุกคนและถ้าใครอยากหาประสบการณ์สนุกในสระว่ายน้ำก็สามารถทำได้นะคะแบบพวกเราเลยไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ